โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลน์ เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up ไลน์ เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำความ รู้จักเกี่ยวกับ mini app ซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะไปโหลดมาเล่นเองแล้วไปทดลองเองมาแล้วแล้วก็ คือ mini app เนี่ยมันสามารถโหลดได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปขอลิงก์แนะนำใครก็ได้นะทุกคนเราสามารถกดลิงก์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ ถ้าเราทำเองโดยที่เราไม่ได้ไปดูคนอื่นเขาเนี่ยไม่ได้ไปดูคนอื่นเขารีวิวเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันคืออะไร และเราก็ต้อง ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองว่าเฮ้ยมันทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะให้ทุกคนมาดู หนึ่งตัวอย่างที่ เป็น mini app ที่ผมเล่นอยู่แล้วก็ทำรายได้ให้ผมอยู่นะครับผมเข้ามาที่แอป Double ตรงเนี้ย Double ตรงเนี้ยเป็นเกมทายว่า อ่ามันจะขึ้นหัวหรือก้อยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน จี แอล ซี นะครับ หนึ่งพัน จี แอล ซี ผมจะสังเกตว่าหัวกับก้อยเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ต่างกันถ้าใครจะเล่นให้เลือกเล่นที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่ากดคำว่าหัวเพราะว่าหัวมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่าผมก็เลือกคำว่า สิบ จี แอล ซี กดเข้าไปแบบนี้ คือมันเป็นการทายก่อน อ่า ถ้าทายผิดมันก็จะขึ้นว่าผิดแบบนี้คุณแพ้ double ไปนะครับผมก็จะทำการเพิ่มทุนไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำการเล่นใหม่รอบใหม่ถ้ารอบใหม่มันชนะเราก็กลับไปที่เดิมนะครับทุกคนอ่าคุณชนะคุณได้หนึ่งร้อย จี ซี กดคำว่า สิบ จี แอล ซี กดแบบนี้เรื่อยๆผมเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนคือผมติดมากนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับได้มาอีกแล้ว แป๊บเดียวนะครับทุกคนได้มาเป็นพันผมลองทำมาได้มาประมาณ สองพัน แล้วผมก็แลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยผมก็ ถามว่าแล้วเหรียญตรงเนี้ยมันมันพอมันเล่นมาแล้วมันเข้าไปยังไง นี่นะครับพระเอกของเราก็คือจะเป็นตัว F mini F ที่เป็น Holdstation ตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ กระเป๋ากระเป๋า digital wallet นะครับซึ่ง ที่ผมยกตัวนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งก็คือว่าเขามี F เป็นส่วนตัวด้วยที่อยู่นอกเหนือจากในแอป Mini App World App นะครับเขามีใน Google Play แล้วก็มี Apple Store ด้วย ดังนั้นเขามีเขามี เขาให้บริการอยู่สามที่เลยเอ้ยสี่ที่เลยเว็บไซต์ก็มี F ใน Apple Store ก็มี F ใน Google Play ก็มี F ใน World App ก็มี นี่นะครับทุกคน ถามว่ามันมีมันมีกระเป๋าอื่นไหม มีครับ ตัวนี้ครับ Human File ตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะยังไม่ครอบคลุมเท่ากับอ่า Holdstation ซึ่งเวลาที่เราเล่นเกมที่อยู่ใน World App ทั้งหมดเลย บางครั้งเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถอนออกมายังไง เช่น บางครั้งเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ โอ อาร์ นะครับ ตรงนี้ โอ อาร์ โอ ตรงเนี้ย ผมก็เอ่อเป็น เป็น F ที่เอาไว้เคลมเหรียญนะครับ ทุกทุกคน แล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะถอนออกมายังไง เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันให้เราไปแลกเปลี่ยนตรง Uno บางครั้งเนี่ยอาจจะขั้นต่ำไม่พอ หรือว่าบางครั้งอาจจะยังไม่รองรับเหรียญนี้ อ่ะ แต่ว่าตัวเหรียญทุกเหรียญเลยที่เป็นอยู่ใน อ่า World App เนี่ย เราสามารถมาทำการแลกเปลี่ยนนะครับ จากเหรียญที่เราเล่นเกม อ่ะ อย่างเช่นเกมซูชิตรงเนี้ย เกมฟรีซูชิตรงเนี้ยเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับ อ่ะ เกมฟรีซูชิตรงเนี้ย เรามาเล่น เราไป stake หรือเราทำกำไรหรือทำรายได้จากตัวมันเองเนี่ย เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลย เราก็สามารถเอาไปแลกเป็น ดับเบิลยู แอล ดี หรือเอาไปแลกเป็นเงินบาทได้ในขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ อย่างเช่นตัว เอ่อ ตัวไหนอีก ตัวไหนอีกเนาะ อ่ะ ผมไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ไม่ค่อยมี อย่างเช่นตัว ตัวไหนอีกเนาะ ไม่มี ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจนะ ผมลองมาหลาย F แล้วก็มาตกผลึกนะครับ ผมก็จะเอาที่มันน่าเล่นเนี่ยขึ้นมาข้างบน เห็นไหมครับ Double Earn แล้วก็ Free Sushi นะครับ Egg Value อะไรต่างๆอย่างเงี้ย ผมก็เอามาขึ้นข้างบนเพื่อที่จะง่ายต่อการเล่น ผมก็เข้ามาเช็คอินทุกวัน เข้ามาทำรายได้กับมันทุกวัน แต่ถ้าเรามีรายได้จากมันแล้ว เราจะเอามาแปลงเป็นเหรียญ ดับเบิลยู แอล ดี ยังไง เนี่ย มาที่ตรงนี้ครับ F ตรงนี้ครับ Holdstation ถ้าคุณยังไม่โหลด คุณก็ไปโหลดที่ Mini App ได้เลย แล้วก็ไปที่คำว่าค้นหาพิมพ์ได้เลย หรือจะเป็นการเงินตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ Holdstation Wallet กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับผม มันก็จะให้เรามาที่กระเป๋าเงิน ตอนนี้เรามีเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ทุกคน อ่ะ มีเหรียญเห็นไหมครับ มันจะมีเหรียญบอกเลยครับว่า ตอนนี้เรามีเหรียญในกระเป๋าเนี่ยเท่าไหร่แล้ว คือมันจะดึง มันจะดึงจาก เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะดึงจาก World ไอ ดี ของเรามาเลยว่าตอนนี้มันแค่ดึงมาโชว์เฉยๆนะ แต่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแปลงให้เราอัตโนมัติ เราต้องมาแปลงเอง เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญ มีเหรียญของคุณแซมเนี่ย ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ เอส เอ เอ็ม เอ เป็น เป็นเหรียญของคุณแซม ซึ่งเหรียญนี้ผมได้มาจากไหน ผมก็ไปขุดนั่นแหละ ไปขุดจาก F นั่นแหละนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ฮัมเมนตรงนี้เห็นไหมครับ ผมก็ได้มาเล่นเกมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ มีมีหลายเหรียญเลยที่ผมเล่นแล้วก็ทดลองไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย อ่ะทีนี้มาดูวิธีการแปลงเหรียญจากเหรียญเกมที่เราเล่นเนี่ย กลายมาเป็น WLD ตอนนี้ผมมี WLD ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญนะ ผมจะทำการแปลงเหรียญสมมุติว่า ผมจะทำการแปลงจาก เอ่อเหรียญ WLD อ่ะเหรียญคุณแซมก็ได้อ่ะกดไปที่คำว่า swap ด้านบนครับทุกคน swap ด้านบน อ่าเห็นไหมครับ ผมก็จะเลือกเหรียญแรกก่อนนะครับ เลือกเหรียญแรกก่อนก็คือคุณแซมอ่าไม่ใช่แบบนี้นะ อ่าแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าข้างบนมันจะเป็นเหรียญ WLD ข้างล่างมันจะเป็นเหรียญคุณแซม ถ้าเราเลือกแบบนี้ มันจะหมายความว่าเราจะแปลงเหรียญ WLD มาเป็นเหรียญคุณแซม แต่ถ้าเราจะแปลงเหรียญคุณแซมไปเป็นเหรียญ WLD เรากดตรงนี้ครับลูกศรชี้ลง มันก็จะสลับให้เรา ตอนนี้เรามีเหรียญคุณแซมประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ ผมก็จะกดสูงสุดตรงนี้ มันก็จะแปลงให้เราเลยครับ ถ้าเราแปลงเสร็จแล้วเราจะได้เหรียญประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า WLD นะครับ กดคำว่า swap ครับ แบบนี้เลย อ่า ก็กดคำว่ายืนยันครับ อ่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการไปที่กระเป๋าครับ หนึ่งหนึ่งสี่หก ใช่ไหมครับเมื่อกี้เนาะ refresh ยังไงวะ อ่า เห็นไหมครับ มาเป็น หนึ่งหนึ่งสี่แปด แล้ว เห็นไหมครับ นี่ เราสามารถเล่นเกมอะไรก็ได้ แล้วแต่เราเลย ไปเล่นเลย ไปเล่นให้หนำใจ ไปหาวิธีเล่น ไปหาเทคนิคเล่นมาให้ได้ พอเราได้เหรียญมาเราก็แค่มาแปลง เห็นไหมครับ ตรงนี้ ผมก็ อ่า เห็นไหมครับ ซูชิ เห็นไหมครับ ซูชิ ผมจะแปลงเหรียญซูชิ ผมก็กด swap ก่อน กด swap แล้วก็เลือกเป็นที่ซูชินะ เมื่อกี้เหรียญซูชิอยู่ไหนวะ เหรียญซูชิ อ่า เลือกเหรียญซูชิก่อน กดที่โทเค็นก่อน เลือกโทเค็น เลือกซูชินะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เหรียญซูชิโทเค็น ผมก็กดเลือก พอกดเลือกเสร็จปุ๊บ ผมก็กดสลับครับ พอสลับเสร็จปุ๊บ เลือกสูงสุดครับ ผมจะได้มาอีก สองจุดศูนย์หกเจ็ดแปดแปด WLD กดคำว่า swap ครับ นี่ครับ กด swap ได้เลยแบบนี้ ไม่ได้ยากอะไรเลยครับทุกคน ประมาณนี้เลย นี่ เลขมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้มันจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหนึ่งสี่แปด เป็นเท่าไหร่ครับทุกคน อ่ะ เห็นไหมครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ แล้ว นี่นะครับ เหรียญ WLD เราก็สามารถ อ่า ถอนออกมาเป็นเงินบาทเลยทีนี้นะครับ อ่ะ ทีเนี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่แปลงเหรียญเป็น WLD เนี่ย มันยังไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินบาทเนาะ มันยังไม่สามารถแปลงออกมาเป็นเงินบาท ตอนนี้มันรองรับแค่ WLD เท่านั้น ดังนั้นใครที่มีเหรียญเกมอื่นๆนะครับ ก็มา swap ที่นี่ได้ หรือถ้าเป็นเหรียญที่คุณเล่นเกมจากที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นจากเว็บไซต์จาก ไลน์ จาก Facebook จาก อ่า Telegram ก็ตาม คุณก็สามารถมาแปลงที่นี่ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปที่อยู่ใน World App เท่านั้นนะครับ แอปอื่น เกมอื่น ที่อยู่นอกเหนือ World App คุณก็สามารถเอามาแปลงเหรียญตรงนี้ได้นะครับ อืม ประมาณนี้เลย อ่ะผมจะทำการ อ่ะเห็นไหมครับ ผมจะทำการแปลงเหรียญ โอ อาร์ โอ อาร์ โอ ก่อน อ่ะ โอ อาร์ โอ คืออะไรครับ เนี่ย โอ อาร์ โอ คืออยู่ตรงนี้ครับทุกคน นี่เป็นเหรียญตรงนี้ครับ โอ อาร์ โอ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่ให้เรามา ขุดวันละหนึ่งครั้งนะครับ ขุดวันละหนึ่งครั้ง อันนี้คือรวมทั้งหมดผมเชิญเพื่อนไปด้วย มันก็ได้มาประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญ สี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญตีเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับทุกคน ถ้าเป็นเงินเนาะ ไปที่กระเป๋าแล้วก็ swap นะครับทุกคน ผมจะ swap โอ อาร์ โอ นะครับ อ่ะ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผมก็สลับครับ สลับเสร็จปุ๊บกดเข้ามาสูงสุด อ่ะ พอสลับสูงสุดเสร็จปุ๊บผมก็ swap swap เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นเหรียญ ดับเบิลยู แอล ดี มา หนึ่งจุดสามศูนย์สาม แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน ง่ายมาก ไม่ว่าจะเราไปเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใน World F เราไป ลองผิดลองถูกหรือไปเล่น หรืออาจจะไปลงทุน หรืออาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้เหรียญออกมาแล้ว เราไม่รู้ว่ามันต้องถอนยังไง นี่แหละครับก็คือหลัก หัวใจสำคัญที่เราได้เหรียญมาแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ ได้มาแล้ว เอา โอเค เข้าใหม่ อ่ะ เห็นไหมครับ หนึ่งหนึ่งห้าสอง ดับเบิลยู แอล ดี แล้ว ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้มีเหรียญอยู่อันนึงครับ เอช ยู เอ็ม เอ เห็นไหมครับ เอช ยู เอ็ม เอ เอช ยู เอ็ม เอ เป็นเหรียญอะไรวะทุกคน ผมจำไม่ได้ อ๋อ น่าจะเป็นเหรียญตรงนี้ครับ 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 เอช ยู เอ็ม เอ ตรงนี้ อ่ะ น่าจะเป็นเหรียญตรงนี้ครับทุกคน นี่ น่าจะเป็นเหรียญอันนี้นะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เราจะไปเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ ไปเล่นอะไรมาได้เหรียญมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก็ให้มาที่ F เดียวจบเลย Holdstation อ่า Holdstation ตรงนี้
แล้วก็ให้ไปที่กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็ swap นะครับ อ่าแล้วก็เลือกโทเค็นที่จะ swap นะครับ เลือกหาเหรียญที่เรามีก่อนนะครับตอนนี้ อ่าอ่าเหรียญที่เรามีประมาณนี้ครับพันเม่นนะครับตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็เลือกสลับก่อนนะครับทุกคนสลับให้มันอยู่ด้านบนก่อน แล้วก็เลือกสูงสุดนะครับ อ่ะมีประมาณหกร้อยเหรียญ ก็ตีเป็นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดับเบิลยู แอล ดี กด swap ครับทุกคน กดยืนยันครับ นี่ อ่ะทีนี้หาอีกครับทุกคน หาเหรียญอะไรดี หาเหรียญอะไรดีครับทุกคน อ่ะเหรียญ egg ตรงนี้ครับ common egg ครับทุกคน ประมาณสองร้อย อ่ะเหรียญ common egg นะครับ กดสูงสุดเลยครับ ก็ได้มาอีก ศูนย์จุดศูนย์สาม ดับเบิลยู แอล ดี กด swap เลยครับทุกคน ง่ายมากเลย นี่นะครับ เราไปเล่นเกมอะไรก็ได้ ไปเล่นเลยครับ แต่ว่าเทคนิคในการเล่นเกมแต่ละเกมนะครับ ก็โปรดติดตามผู้แนะนำของคุณว่าเขาไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้วิธีแล้วก็เทคนิคมาแบบไหนบ้างนะครับ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้
แล้วก็อีกสิ่งสำคัญก็คือจะเป็น F รองของบริษัทเดียวกับ Holdstation ก็จะเป็น F นี้ครับ WorldFuture นะอ่า WorldFuture นะครับตรงนี้ WorldFuture ตรงนี้คุณสามารถเข้ามารับสิทธิ์ได้หนึ่งครั้งนะครับทุกคน ตรงคำว่ารับสิทธิ์อันนี้ผมรับสิทธิ์แล้วนะ อ่าคุณจะเลือกอ่า Lite กับ Pro ก็ได้ F ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการทำกำไร นะครับทางระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ อันเนี้ยคุณต้องไปศึกษาเองนะว่า มันทำยังไงนะครับ อันเนี้ยถ้าใครที่ทำเป็นนะครับ จะได้ กำไรแบบคูณห้าสิบคูณหนึ่งร้อยได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยผมลองเล่นมาแล้ว นะครับ ก็ แพ้ไปหนึ่งตาชนะมาหนึ่งตานะครับตรงนี้อันเนี้ยถ้าคุณจะเล่นคุณต้องมีเวลาดูกราฟแล้วก็มีเวลาดูข่าวว่าคุณจะไปฝั่งไหน long กับ short ตรงเนี้ย long กับ short ตรงเนี้ยก็คือว่าคุณจะถือในระยะยาวส่วน short ตรงเนี้ยคุณจะถือในระยะสั้น แต่คำว่าจะเป็น long หรือเป็น short เนี่ยคุณสามารถมาปิดได้ทุกเมื่อเมื่อคุณต้องการสมมุติว่า คุณได้กำไรมาแล้วประมาณอ่าสมมุติว่าคุณลงไปห้า ดับเบิลยู แอล ดี คุณได้กำไรมาประมาณสี่คุณก็ปิดได้ทันทีเลยไม่จำเป็นต้องรออันเนี้ย นะครับ คุณสามารถ เข้ามารับ รายได้ได้ โดยที่คุณไปเชิญเพื่อนแล้วจะมีค่าคอมมิชชั่นสมมุติว่า เพื่อนของเราได้กำไรมาเราก็ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรของเพื่อนแต่เขาไม่ได้หักจากของเพื่อนมาให้เรานะอันเนี้ยผมถือว่าโอเคเลยสำหรับใครที่จะทำทีม ก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สามารถเอาไปทำทีมแล้วก็ คือถ้าคุณจะทำทีมอ่ะคุณก็ต้องหากลุ่มให้เขาด้วยว่ากลุ่มที่เขาพาเล่นน่ะว่าคุณจะไปฝั่ง long หรือไปฝั่ง short ประมาณนี้เลย โอเคนะครับทุกคนก็คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะยาวเกินไปแล้วดังนั้นก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันส่วนใครที่จะไปเล่นอะไรต่างๆก็ไปไปเล่นเองทำเองได้เลยไม่จำเป็นต้องรอผมไม่จำเป็นต้องรอคนอื่นก็ได้แต่กรณีนี้ถ้าคุณได้เหรียญมาคุณจะต้องทำยังไงคุณก็ต้องมาอ่าโหลดแอปตรงนี้ไว้ติดเครื่องนะครับอ่า Holdstation คือเอาง่ายๆเลยระบบของ World App เนี่ย เปรียบเสมือน โอ เอส โอ เอส หนึ่งเลยนะ สมมุติว่าเรามี Apple เครื่องหนึ่งเนาะอันเนี้ย World App ของเราถือว่าเป็นมือถือเครื่องหนึ่งอ่ะเราจะไปเราจะไปโหลดแอปเราก็ไปที่ Mini App เหมือนกับเป็น Play Store อ่ะเหมือนเป็น App Store ในตัวทุกคนเราจะโหลดแอปไหนเราก็โหลดได้เลยแล้วก็โหลดแล้วก็สามารถลบทิ้งได้เลยถ้าเราไม่ชอบเนาะสมมุติว่าผมไม่ชอบตัวนี้ ห้ามิลตรงเนี้ย อ่าผมก็ลบกดแช่แล้วก็ลบแบบนี้ได้เลย ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับทุกคนถ้าเราจะไปโหลดใหม่แล้วก็โหลดมาได้ นะครับถ้าเราไปเล่นแล้วมันไม่ชอบหรือทำไม่เป็น เราก็ลบแต่ถ้าเราไปเรียนรู้ในกลุ่ม เราอาจจะได้เทคนิคเพิ่มเติมก็ได้ นะครับเช่นบางเกมมันเล่นแล้วมันได้เงินอย่างเงี้ยโอเค โอเคนะครับทุกคนก็มีติดตัวไว้เลยครับอ่า Holdstation กับ WorldFuture ตรงเนี้ย ผมมองว่าสองตัวเนี้ย อ่าสองตัวเนี้ยเป็นบริษัทเดียวกันแล้วก็เอ่อมันจะมีในส่วนของแคมเปญเดี๋ยวเขาจะจัดแคมเปญอันเนี้ยผมได้รับข่าวสารมาจาก อ่าในกลุ่ม Telegram ด้วยนะครับประมาณนี้เลย อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับทุกคนส่วนใครอยากจะเล่นแอปไหนก็ทักมาสอบถามผมก่อนก็ได้เพราะว่าบางแอปมันไม่มีลิงก์เชิญเพื่อนมันไม่มีลิงก์รหัสเชิญเพื่อนบางแอปมันมีแต่ถ้าคุณอยากจะสอบถามคุณก็ต้องกรอกรหัสผมก่อนผมถึงจะได้แบบ สามารถแนะนำคุณได้เต็มปาก แต่ถ้าเอฟไหนผมไม่ได้ทำผมไม่สามารถบอกคุณได้อันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าผมไม่ได้ศึกษาบางเอฟถ้าผมทำผมก็รีวิวผมก็ให้คุณกรอกรหัสเชิญอันเนี้ย ถ้าผมไม่เข้าใจเอฟไหนผมจะไม่รีวิวเลยครับทุกคนผมเข้าใจก่อนถึงจะรีวิวดังนั้นใครที่จะไปแนะนำใครควรที่จะทำความเข้าใจให้เข้าใจก่อน นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับโอเคเนาะ อ่ามีอยู่อีกเอฟหนึ่งครับทุกคน Hammen File ตรงเนี้ยบางเอฟเนี่ยเอ้ยบางเหรียญเนี่ยมันไม่รองรับทุกคนมันมันสามารถ แลกเปลี่ยนได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่รองรับนะครับทุกคน อ่าอย่างเช่นตัวนี้ซูเปอร์เนี่ยเห็นไหมครับมันไม่สามารถโทเค็นนี้ยังไม่รองรับแต่ตัวของ Holdstation เนี่ยมันรองรับทุกอันเลยดังนั้นผมมองว่า Holdstation เนี่ย อ่าเป็นกระเป๋าที่เอาไว้แลกเปลี่ยนหรือเอาไว้ swap เหรียญได้เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมที่สุดแล้วในตอนนี้เพราะมันมีทั้ง World App มีทั้ง App Store มีทั้ง Google Play มีทั้งระบบเว็บสองด้วยนะครับอ่ะโอเคก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันส่วนใครที่คิดว่าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ